สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ คลิปนี้กบจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนะคะ ว่าเมื่อดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนั้น จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีพฤษภกันบ้าง โดยในวันที่ 14 พฤศจิกายนของปี 2563 นี้ค่ะ เวลา 2:50 น.ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และจะอยู่ไปโดยประมาณ 4 เดือนครึ่งค่ะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ เป็นดาวบุญนะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตค่ะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ ใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้สูง รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารีสูงค่ะ มีคุณธรรมจริยธรรม และมักมองโลกในแง่ดีนะคะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตาค่ะ มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษนะคะ และแสดงออกในเรื่องของความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงเงินก้อนใหญ่ และเมื่อถึงคราวจะให้โทษ ก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com ค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่าในช่วง 4 เดือนครึ่งถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีพฤษภกันบ้างค่ะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนสุภะของชาวราศีพฤษภค่ะ ซึ่งในเรือนสุภะนี้นะคะ หมายถึงความสุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง เกียรติยศ ชื่อเสียง ความฝัน ความปรารถนา การศึกษา ศาสนา หรือว่าการเดินทางไกลเป็นต้นค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดียังเดินจรได้เกณฑ์ธรรมเกณฑ์อีกด้วยนะคะ ซึ่งเกณฑ์ธรรมเกณฑ์นี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยเกณฑ์นี้ถือเป็นเกณฑ์ที่ส่งเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภมีความเจริญรุ่งเรือง มีเกียรติยศชื่อเสียง และได้รับการเชิดชูเกียรติอีกด้วยล่ะค่ะ สิ่งใดที่เป็นความคิดความฝันความปรารถนาที่ปรารถนาไว้นะคะ ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับท่านที่วางแผนเอาไว้นะคะสำหรับท่านที่คิดว่าอยากจะบวชเรียน หรือว่าอยากจะถือศีลปฏิบัติธรรม หรือว่าต้องการทำงานในเชิงศาสนาศิลปะวัฒนธรรม ท่านจะประสบความสำเร็จดังใจปรารถนาเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่วางแผนเอาไว้สำหรับการศึกษาต่อค่ะ จะเป็นการศึกษาต่อแบบระยะยาวหรือว่าแบบระยะสั้น ยกตัวอย่างเช่นการลงเรียนเป็นคอร์สสั้นๆนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะมีนักโหราศาสตร์บางท่านท้วงติงว่า ดาวพฤหัสบดีในเรือนราศีมังกรนี้ได้ตำแหน่งนิจ ซึ่งตำแหน่งนิจนั้นนะคะ ในทางโหราศาสตร์นั่นหมายถึงความต่ำต้อยถอยวาสนาค่ะ แต่กฎเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ที่ว่าดาวพฤหัสบดีเดินอยู่ในเรือนธาตุดินนั้น ถือว่าดาวพฤหัสบดีได้กำลังของพละธาตุค่ะ หรือว่าเป็นการได้คืนกำลังของธาตุดินนั่นเองค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้นะคะ ยังอยู่ในมุมตรีโกณกับลัคนาราศีเกิดของชาวราศีพฤษภอีกด้วย ซึ่งถือเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณกับดวงชะตาเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ ดังนั้นชาวราศีพฤษภจะยังคงได้รับองคุณจากดาวพฤหัสบดี โดยเป็นการได้รับองคุณจากดาวพฤหัสบดีแบบเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จนมีความเติบโตและก็มีความเจริญมั่นคงถาวรในที่สุดค่ะ ทางด้านการงานนะคะ ท่านจะมีชื่อเสียงในวงการงานเพิ่มมากขึ้น เป็นที่รู้จักและยอมรับนับถือในวงการงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ ท่านจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย จากลูกค้า หรือว่าจากผู้ที่ท่านติดต่อประสานงานด้วยมากขึ้นค่ะ อีกทั้งยังมีโอกาสได้รับการโปรโมท ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าขยับขยายฐานเงินเดือนนะคะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือเป็นช่วงที่ท่านนั้นเริ่มที่จะซื้อง่ายขายคล่องขึ้น มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่สูงขึ้น มีโชคมีลาภ มีความสำเร็จทางการเงินอย่างง่ายๆ มีโอกาสที่จะได้ริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรบางอย่างให้เกิดเป็นผลประโยชน์และรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนะคะยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเก้ากับดวงชะตาค่ะ ท่านหลวงวิสารดรุณกรนั้นท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นเก้าได้ฐานาสุขลาภมาอยู่นองเนือง บทกลอนก็หมายถึงช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรเป็นเก้ากับชะตาราศีเกิดนะคะจะส่งผลให้ท่านนั้นได้รับเกียรติได้รับตำแหน่งมีความสุขมีโชคมีลาภและมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรูหราขึ้นอีกด้วยละค่ะ และการทำนายดวงนี้นะคะเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะอาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะเนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับดาวพฤหัสบดีก็จะทำให้ท่านได้รับองคุณจากความดีงามจากดาวพฤหัสบดีนั้นได้ไม่เต็มที่นัก และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่าดาวพฤหัสบดีเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตามากน้อยเพียงใดท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตากับโหรส่วนตัวของท่านเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอาจจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเรานะคะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีเนี่ยบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ โดยการทำบุญนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นบุญที่ดีทุกบุญเลยล่ะค่ะ ดังนั้นอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้สำหรับเสริมดวงชะตาให้เกิดเป็นความสุขความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปให้กับชาวราศีพฤษภดังนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะถือเป็นคนเกิดธาตุดินนะคะหากต้องการเสริมดวงชะตาอาจารย์กบแนะนำให้กราบไหว้ขอพรจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ หรือว่าจะเป็นจากพระปางมารวิชัยก็ได้นะคะ ซึ่งพระปางมารวิชัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยก็ถือว่าพระพุทธชินราชค่ะ สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยเลยแล้วก็กราบไหว้อธิษฐานขอพรในสิ่งที่ท่านปรารถนาค่ะ โดยมีเรื่องเล่ากันในสมัยพุทธกาลนะคะว่า ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น ใกล้จะสำเร็จโพธิญาณนะคะ มีพญามารจำนวนมากเลยเข้ามาต่อต้านไม่ให้พระองค์ท่านสำเร็จโพธิญาณได้ ซึ่งในขณะนั้นนะคะก็เกินกำลังที่พระองค์ท่านจะต่อสู้ได้ไหว พระองค์จึงยื่นพระหัตถ์ข้างขวาแตะไปที่พื้นธรณีนะคะแล้วอธิษฐานจิตต่อพระแม่ธรณีว่าทุกครั้งที่พระองค์ได้ทำบุญบำเพ็ญเพียรเนี่ยพระองค์ก็ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพระแม่ธรณีและบอกกล่าวให้พระแม่ธรณีนั้นได้เป็นพยานถึงบุญที่พระองค์ได้ทรงกระทำขอให้พระแม่ธรณีนั้นเสด็จมาเป็นพยานให้แก่พระองค์ด้วย ซึ่งพระแม่ธรณีก็ได้รับรู้ในคำขอนั้นจึงได้เสด็จขึ้นมาเป็นพยานและก็ช่วยปราบมารให้ค่ะ ด้วยการบีบมวยผมเป็นน้ำจำนวนมากจนท่วมเหล่าพญามารพ่ายแพ้ไปในที่สุด เจ้าชายสิทธัตถะจึงได้บำเพ็ญเพียรต่อจนสำเร็จโพธิญาณในที่สุดและได้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ จึงมีตำนานกล่าวขานกันว่า เมื่อใดที่ชีวิตประสบกับอุปสรรคขวากหนามนะคะเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมารุกรานจนต่อต้านไม่ไหวก็ดีหรือเมื่อใดที่ชีวิตมีความสุขสงบรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุขดีอยู่แล้วก็ให้หมั่นไปกราบไหว้ขอพรจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมหรือว่าหมั่นไปกราบไหว้ขอพรจากพระพุทธรูปปางมารวิชัยซึ่งก็คือพระพุทธรูปจำลองขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงนำพระหัตถ์ข้างขวาไปแตะที่พื้นธรณีนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆและเพื่อให้เกิดเป็นความร่มเย็นเป็นสุขกับชีวิตสืบไปค่ะ อาจารย์กบนั้นก็ต้องขออวยพรให้กับชาวราศีพฤษภนั้นโชคดีมีความสุขนะคะ ท่านหยิบจับทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยกันน้อยๆทำงานอะไรก็เหนื่อยน้อยนะเราได้เงินมากๆหยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองค่ะขอให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้กบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวและแจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยกบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ